หมอภูมิพากิน วันนี้พามาที่ Copper Beyond Buffet สาขา Gaysorn Amarin จ้า อยู่ที่ชั้น 3 Gaysorn Amarin นะ เป็นสาขาที่ 2 ต่อจาก The Sense ปิ่นเกล้าจ้ะ วันนี้เรามากินสาขานี้ครั้งแรกเลย เพราะว่าเขามี เมนูโปรโมชั่น 11 อย่างสำหรับ 9 ปีบุฟเฟ่ของ Copper จ้ะ มีพวก Alaska King Crab Ibérico Ham และเมนูอื่นๆ เช่น ชาไทย semifreddo ด้วยจ้ะ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันนะ วันนี้เราเลือกกันมาเป็นแบบ Unlimited Lobster ราคา 3,999 บาท แล้วก็เรามากินที่สาขานี้ต้องเพิ่มอีก 550 บาทจ้ะ เพราะว่าค่าที่แพง แล้วก็มีเมนูพิเศษ 9 ปี ถ้าที่สาขาเดอะเซนจะไม่มีเมนู ฉลองครบ 9 ปี 11 อย่างนะ แล้วก็ จะ มีโปรโมชั่นฟัวกราสำหรับที่เดอะเซนปิ่นเกล้าแต่ว่าฮิปโปไม่ยอมกินฟัวกราเราก็เลยเลือกมากินที่นี่ นี่นะเราจอน HungryHub นะ นี่ Copper Beyond Buffet Gaysorn Amarin รอบ5โมงเย็นนะ เป็น Unlimited Lobster จ้า ก็ตอนนี้4โมงครึ่งนะ เรามาก่อนเวลาครึ่งชั่วโมง มาถึงก็มาต่อคิวตรงนี้เลยนะ ตรง reception
ลูกค้าจองมาสองท่านนะคะ อันนี้ลูกค้าจองมาเป็นแพ็กเกจ Unlimited Lobster นะคะ ก็คือในแพ็กเกจของลูกค้าค่ะ มันจะมีเมนู Lobster 3 อย่าง ก็คือ จะเป็นตัว Lobster อบชีสหนึ่งแล้วก็เป็นข้าวซอย Lobster แล้วก็อย่างสุดท้ายจะเป็น Lobster grill ค่ะ เป็น Lobster ย่าง ก็คือเราจะเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดทีนี้ลูกค้าสามารถออเดอร์เมนู lobster ค่ะ ตรงนี้ก่อนได้ เพราะว่า 1 จานจะใช้เวลาประมาณ 10-15 นาที แล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าทานหมดอะค่ะ ก็สามารถสั่งออเดอร์ได้อีกแบบ unlimit ค่ะลูกค้าเบื้องต้นจะรับเป็นเมนูไหนก่อนคะ มีอบชีส มีข้าวซอย แล้วก็มีเป็น lobster ย่างอะค่ะ
สั่งได้กี่จานครับ
ไม่ได้จำกัดค่ะลูกค้า
เอาอย่างละสอง
เป็นอย่างละสองก็เป็นย่างสองข้าวซอยสองแล้วก็ย่างสองค่ะ
ชีสสอง แล้วข้างในนี้สั่งตรงไหนครับ
ข้างในอาหารอื่นๆลูกค้าสามารถออเดอร์ได้ที่จุดออเดอร์เลยค่ะ
แล้ว lobster ครับ
Lobster อันนี้สามารถสั่งกับน้องแจ้งกับน้องพนักงานได้เลย
เรียกกับพนักงานที่เดินไปเดินมา
ได้เลย
แล้วสั่งที่ตรง station ได้ไหมครับ
ถ้าตัว lobster
ไม่ได้
อันนี้แนะนำมันจะมีน้องในโซนนะคะคอยดูแลลูกค้าอยู่
ครับ
ก็เขาบอกให้แต่น้อง
ก็เขาจะมีป้ายมาตั้งไง เหมือนสาขาเดอะเซนไง
หนูก็ หนูก็สั่งแม่
ก็เราไม่เคยมาสาขานี้เผื่อเขาไม่เหมือนกัน แล้วก็ต้องถามเขาก่อน
ก็
ก็จะเป็นอย่างละเมนูละสองจานก่อนนะคะ
ครับ
อันนี้ลูกค้ามีฉลองวันเกิดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มันก็เป็นเซตเทียน
น่าจะมีเค้กมั้ง เหมือนตอนนั้นที่ anniversary อะ
ลูกค้ามีออกใบกำกับภาษีด้วย
ไม่มีครับ
ขอปั๊มอันนี้ปั๊มที่นี่ป่ะ
เรียบร้อยค่ะจอดฟรี4 ชั่วโมงนะคะ ลูกค้า อันนี้ก็เป็นหมายเลขโต๊ะของลูกค้านะคะ โต๊ะ146นะคะ เดี๋ยวรอด้านนอกก่อนนะคะ ออกด้านขวามือนะคะ
ได้แล้วครับเชิญ
รับชาไทยทานได้นะครับ ชาไทยเซิร์ฟ
แล้วข้างในมีไหมครับ
ข้างในจะไม่มีแบบนี้ครับ ใช่ครับจะมีแค่ที่ต้อนรับเป็นชาไทยเซิร์ฟวี่
นี่นะเป็นสลัดชี่ชาไทย
ด้านในจะเป็น ชาไทยไฮโดรครับ
ไม่เอาครัวซองได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ นี่นะ signature ของเขาซุปทรัฟเฟิลเสิร์ฟพร้อมครัวซองจ้ะแต่เราไม่กินแป้งอ่ะเราก็เลยขอไม่เอาครัวซองเขาก็ให้ด้วยอี ตรงนี้นะก็เป็น pork rib beef tongue แล้วก็ Angus prime rib จ้า ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ signature ของเขาจ้ามีทั้งหมูมีทั้งเนื้อนะ นี่นะเราก็สั่งเกาเหลาเนื้อไปจ้า นี่วางเนื้อไปเต็มๆแผ่นเลยนะ แล้วก็ใส่เลือด วักน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือ เราก็ได้แล้วจ้า ตรงนี้ก็เป็นโซนอาหารไทยนะมีพะแนงหมูขนมจีนน้ำยาปูใบชะพูแกงเขียวหวานไก่ ไส้กรอกทั้งหลายนะขาหมูพะโล้แล้วตรงนี้นะก็เป็นกุ้งแม่น้ำเผาจ้า ตรงนี้ก็เป็นกุ้งดองซีอิ๊วหมึกดองซีอิ๊วและ Hotate ดองซอสเผ็ดจ้าตรงนี้ก็เป็นกุ้งขาวต้มจ้าหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์หอยนางรมจ้า ตรงนี้เป็นซาชิมิแซลมอนซาชิมิฮามาจิซาชิมิ Hotate ซาชิมิกุ้งแดงซาชิมิปูอัดแล้วก็ซาชิมิปลากระพงจ้า ไก่ทอดกุ้งทอด กุ้งเทมปุระนี่นะเขาเป็นสเต๊ะเนื้อหนวดหมึกทอดหนวดหมึกย่างกุ้งเสียบไม้ก็เป็นชีสเค้กมิชลิน ทาร์ตเลตคาราเมลจ้า บานอฟฟี่ตรงนี้นะก็เป็นไอติมวานิลาช็อกโกแลตเสาวรส mixed berry พิสตาชิโอทีรามิสุวานิลาแล้วก็ช็อกโกแลตจ้า ตรงนี้ก็เป็นบาร์เครื่องดื่มนะ มีชาไทย ไนโตร ชาตรามือ ชาเขียวมะลิ ชานมไต้หวัน ชามะนาว น้ำผึ้งมะนาวจ้า ว้าว อาหารเต็มโต๊ะเลยจ้า กินกันไม่ทันแล้วจ้า นี่นะ เรามาชิมพระเอกของเรากันก่อน นั่นก็คือ lobster จ้า จานนี้นะเป็น lobster ย่าง น้ำจิ้มซีฟู้ด นี่
ไม่ เดินมาแล้วผิดทางแล้วเจอห้องน้ำพอดีก็เลยแบบเข้ามาก่อน ทำไม
นี่ดูสิ ชิ้นโตๆแบบนี้เลย
อ่ะเขาห้าม
กินได้ไม่อั้นนะทุกคน นี่จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
ตอนแรกหันมาแล้วไม่เห็นมีคนเลย
คือสดเด้งมาก กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้ากันสุดๆ เดี๋ยวเรามาลองแบบชีสบ้างนะ เป็น trio ชีส นี่ชีสฉ่ำๆแบบนี้เลยนะ เราชอบแบบย่างธรรมดามากกว่า
อย่าวางซ้อนกันเดี๋ยวมันคว่ำ
แล้วก็นี้นะเป็นข้าวซอย มีเส้นข้าวซอยด้วยแต่เราไม่กินหรอก นี่
ไม่กินเอามาให้ฉันฉันชอบ น้ำข้าวซอยเขานุ่มนวล
เขาใส่ ซอสทรัฟเฟิลด้วย
ข้าวซอยคือดีเธอไม่กินน้ำเดี๋ยวเรากิน หนูกินปากเลอะมากลูก
สรุปนะแล้วชอบแบบย่างที่สุด ย่างธรรมดาสำหรับจิ้มซีฟู้ด แล้วว่าดึงรสชาติของ lobster ออกมาได้ดีที่สุด เราก็มาชิมเมนูฉลองครบ 9 ปีของ Copper กันบ้างจ้า นี่นะเป็น Alaska King Crab ย่างกับซอสมะเขือเทศดาชินะ ตัว Alaska King Crab ย่างมาได้หวานดีนะ มีความชุ่มฉ่ำไม่แห้งไม่เหนียว กินคู่กับซอสรสเปรี้ยวก็ถือว่าโอเคจ้ะ
อันนี้ใช่ไหม
นี่อันนี้ Alaska King Crab เหมือนกัน
อืมอร่อย
แต่อันนี้เป็นเศษๆนะเศษๆเนื้อ แต่ว่าแบบเมื่อกี้แบบย่างอร่อยกว่า
อืม แต่ว่าซอสเปรี้ยวไปหน่อย
แล้วก็นี่เป็นหมูไอเบริโกกับไข่ตุ๋นจ้ะ
แต่เราว่าดีนะมันคำเล็ก
ดีนะเราชอบมันมีความต้มหัวหอมด้วยด้านล่าง แล้วก็นี้จ้ะ เป็นทาร์ต หอยเป๋าฮื้อ โอ้โหกรอบเลย นี่นะ ทาร์ตแล้วว่าเฉยๆไม่ค่อยได้รสหอยเป๋าฮื้อเท่าไหร่ อ่ะ แล้วก็เป็นพาสต้าหอยเป๋าฮื้อนะ หอยเป๋าฮื้อค่อนข้างเหนียวนะใช้ช้อนตัดไม่ขาด เดี๋ยวใช้มีดกันจ้ะ
มีอะไรมั่งอ่ะ
นี่นะหอยเป๋าฮื้อ กับพาสต้า ก็มีความสมุนไพรนะ แต่ว่าไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่
ๆเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็น
แล้วก็นี่นะเป็นเบอร์เกอร์ ปลาไหล ให้เทียบกับ ปลาไหลธรรมดา เราว่าปลาไหลธรรมดาชิ้นใหญ่กว่านะ แล้วเรามาลองชิมของดิบกันบ้างจ้ะ นี่นะ หอยนางรม
อันนี้
นี่จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด หอยนางรมสดใช้ได้เลยนะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้มข้นตัดกันพอดี
ไม่ทัน
ก็ Hotate นะ จิ้มกับโชยุ
เขามาดู ก็ดูแป๊บเดียวเองโหแต่บอก
Hotate สดนะ
เมื่อวานบอกว่า9 โมง 10 โมง
หวานเด้ง
อาหารเป็นไงบ้างครับคุณพี่ เป็นอะไรไหมครับคุณพี่ครับ ตัวนี้ทาน
ของแผนเราเสียหมดเลยอ่ะ
Unlimited Lobster ลองทำ maximum ให้หน่อยนะครับพี่
ตอนแรกก็นึกว่าเขาจะ
เขาทานแม็กซิมัม
ติด
เขาทำไว้เท่าไหร่กัน
ประมาณ7ครับพี่
ฮะ
7ครับ
เจ็ด
คนละ7เหรอฮะ
คนละ7นะครับพี่
อ๋อเราชนะอยู่แล้ว
แต่
ไม่
ส่วนมากบางท่าน ผมมาหาลูกค้าลูกค้าส่วนมากจะประมาณครับพี่ถ้าเราชนะอยู่แล้วกินปกติครับ4
ใช่
ตัว 5 ตัวก็จ่อแล้วครับพี่ ครับผมทานเยอะๆนะครับพี่ขอบคุณครับพี่เชิญครับพี่ขออนุญาตครับผม
ครับขอบคุณครับ
นี่นะ กุ้งหวานตัวใหญ่มาก เหมือนกุ้งโบตันเลย สดเด้งนะหวาน แล้วเราก็มาลองชิม
ลิ้นวัว
ปูนิ่มจ้า เป็นซาลซ่ามะม่วงนะ เขาผ่าครึ่งตัวมาให้ นี่ เราว่าแป้งหนาไปหน่อย เราก็มาชิม signature นะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ สั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อนะ นี่จุกๆแบบนี้เลยจ้า
มันเยอะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อจัดเข้มข้นนะ ลวกได้สุกกำลังดี แล้วเราก็มาชิมต้มยำกุ้งจ้า นี่นะให้กุ้งมาจุกๆตัวใหญ่ๆเลย เป็นต้มยำกุ้งน้ำข้นจัดจ้านเข้มข้นนะ เดี๋ยวขอ lobster ย่าง2ตัวครับ
ข้าวซอยหนึ่ง ย่างจะกินคนเดียวใช่ไหมนอกจากย่างแล้วอย่างหนึ่งคืออะไรวะ
ย่างชีสแล้วก็ข้าวซอย
เลี้ยงย่างตรงกลาง
นี่นะ อุนางิซูชิ ดูดิ ชิ้นใหญ่กว่าข้าวนะ
แต่ข้าวก็ไม่เล็กอะ
ย่างแห้งไปหน่อย ไม่ค่อยจุยซี่ ก็มาชิม signature ของเขาจ้า นี่
อะไรหรอ
เป็น ซุปเห็ดทรัฟเฟิล เข้มข้นนะได้กลิ่นเห็ดทรัฟเฟิลชัดเจน แล้วก็มาลองชิมเมนูพิเศษประจำวันเสาร์อาทิตย์จ้าเป็นหมูไอเบริโกะนะกินกับเมลอนจ้ะ ไอเบริโกแฮมก็มีความมันๆนะหวานๆ กินคู่กับ เมลอนก็อร่อยดีเข้ากันจ้ะสดชื่น มาลองชิมเครื่องดื่มกันบ้างนะ ชาไทยไนโตร เราว่ามันค่อนข้างจะจืดไปหน่อย ไม่ค่อยรสชาไทยเท่าไหร่ เราลองชาไต้หวันบ้างนะ
แต่เทียบกับชาไต้หวันนะ
ชานมหอมเลยนะเราว่าชานมอร่อยกว่า ชาไทย
หมายถึงชานมไต้หวันดีกว่าเหรอ
แล้วเราก็มาต่อที่ lobster ย่างจ้าเป็นตัวที่4และตัวที่5นะ เดี๋ยวจะมาทำลายสถิติกันเมื่อกี้ มี
เมเนเจอร์
ผู้จัดการร้านมาบอกว่าเคยสถิติสูงสุด7ตัวต่อคน เขาบอกว่ามีคนจะพยายามทำลายสถิติตลอดแต่ก็กินได้แค่ 4-5 ตัวตอนนี้เรามาถึงตัวที่5แล้วนะทุกคน เดี๋ยวจะดูว่าจะทำลายสถิติ7ตัวได้หรือเปล่า นี่ ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ เขาหอมย่างเตาถ่านมากเลยอะ แต่เขาน่าจะใช้ torch burn นะ เนี่ยดูสิเนื้อจุยซี่มาก ใครที่ชอบ lobster แบบเราแนะนำเลยนะ ถ้าเป็นแต่ก่อนเราก็แนะนำที่ Crab and Claw นะ มันก็จะมี lobster มีหอยนางรมบุฟเฟ่เหมือนกัน แต่ว่าเขาเจ๊งไปแล้ว ตอนนี้ก็เลยเหลือแต่ Copper ราคาก็แรงเอาเรื่องอยู่นะ 3999 ถ้าเป็นสาขาเดอะเซนนะ ถ้าเรามาที่เกสรก็เพิ่มอีก550 อันนี้เป็นราคาต่อคนนะ เดี๋ยวขอ lobster ย่างอีก2ตัว เธอสั่งข้าวซอยไปอีก1ใช่ไหม นี่นะตัวที่5นี่ torch burn มาสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ
แต่มันต้องมีพวกแบบข้าว
กินเลยเถอะ
ล็อบสเตอร์ครับ ขออนุญาตครับคุณพี่
5ตัวแล้วครับ
ครับผมขอบคุณครับ ขออนุญาต
สั่งตัวที่6ไปละ จะทำลายสถิติจะกิน 8 ตัว
ตามเลยนะครับพี่ต้องทำลายนะครับพี่วันนี้ ขออนุญาตนะครับพี่ นะครับพี่ขอบคุณครับ
ตอนนี้เรากินไปทั้งหมด5ตัวแล้วจ้า คนละ5ตัวนะ เราสั่งคนละตัวที่6ของแต่ละคนไปแล้ว เดี๋ยวจะดูว่าเราจะได้คนละกี่ตัว และนี่นะก็เป็น lobster ย่างตัวที่6แล้วจ้า นี่นะเรามากินกันเลย หอมการย่างเหมือนเดิมนะ อร่อยจ้า เดี๋ยวสั่งตัวที่ 7 ไปเลยนะ แล้วก็นี่นะ เป็น lobster จานที่ 7 แล้วจ้า เท่ากับสถิติคนที่กินไว้มากที่สุดนะ ถ้าเกิดกินมากกว่าจานนี้อีกหนึ่งจานเราจะทำลายสถิติแล้วนะ นี่
โรงแรมเนี้ยมันดัง ที่แจ็คที่พาไป
Lobster ย่างเนื้อเด้งเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเราสั่งจานที่ 8 มากันจ้ะ และนี่นะก็คือ lobster จานที่ 8 แล้วจ้า ทำลายสถิติของสาขานี้แล้วนะ ไม่รู้ว่าสาขาเดอะเซนสถิติอยู่ที่กี่ตัวนะ แต่ว่าที่เขาบอก 7 ตัวของเราเป็นตัวที่ 8 แล้ว คนละนะ ไม่ใช่โต๊ะละ เพราะว่าฮิปโปกินไป 5 ตัว เรากินไป 8 ตัว
ชนะเราได้อะไร
ความภูมิใจ
เขามีป้ายประกาศมาให้เหรอจ๊ะ ของผู้จัดการไหมคะว่าทำได้8 ตัว ต้องติดชื่อมึงกิจกรรมประกาศไหม
นี่ ย่างมาหอมนุ่มเหมือนเดิม สดนะเนื้อเด้งเลย คุ้มมากๆ กินไป 8 ตัว ถ้าซื้อข้างนอกก็ราคาขายประมาณตัวละ 800 บาทนะ ก็ถือว่ากินไป 6,400 แต่จ่ายไป 3,999 บวก 550แล้วเราก็มาลุยต่อของหวานจ้า นี่นะผลไม้ตามฤดูกาลก็จะมีสับปะรดแตงโม แล้วก็เมลอนจ้า
เมลอนนี่ฤดูกาลที่ไหน ตัวเอง
แล้วก็เป็นชาตามือฮอกไกโดชีสเค้ก
แต่เรื่อง
แล้วก็มีชีสเค้ก
ดูอันนี้เราพูด
เรามาชิมผลไม้กันเลยนะ
มันเอาเงิน ไปลงทุน ลอตเตอรี่
นี่นะสับปะรด หวานนะไม่เปรี้ยว อร่อยกำลังดีเลย แล้วก็เมลอนนะ
แต่ถ้ามันเริ่มกลับมาทำไร เขาเรียกว่าอะไรถ้า
พอมากินหลังสับปะรดแล้วว่ามันความหวานเลยลดลง แต่ก็สดชื่นดีนะ เราก็ลองมา ชาตามือฮอกไกโดชีสเค้กจ้า นี่เนื้อชีสเค้กอย่างนี้เลยนะ เนื้อชีสเค้กนุ่มนะมีความชาไทยด้วย แล้วก็นี่เป็นชีสเค้กรวงผึ้งนะ
ชาตามมือฉันว่าขมไปหน่อย
อร่อยดีนะ อันนี้เซมิเฟรดโดชาไทยตรามือจ้า
เขาล้อกันเหรอ
นี่
แต่มันม่วง มันอาจจะม่วงเพราะว่า ข้อมูลมันใหม่
ทำออกมาได้ดีนะ texture กำลังดีไม่หนักเกินไป แล้วก็ไม่หวานจัดเกินไปด้วย
วันนั้นเราถามมัน
แล้วเรามาลองชิมช็อกโกแลตลาวากันจ้านี่นะ Happy Birthday นะ
เราก็ถามมันว่าเฮ้ยผิดหรือเปล่าอันนี้มันแบบนี้นะแบบนี้นะ
นี่
มันก็มาบอกแล้วมันก็บอก
มีความขมนะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ ก็ถือว่ามื้อนี้เป็นอีกมื้อหนึ่งที่ดีนะใครที่ชอบ lobster เหมือนเราอย่าลืมลองมากิน Unlimited Lobster แบบเรานะเป็นแพ็กเกจ K จ้ะ แล้วก็ใครอยากกินเมนูพิเศษที่มีเฉพาะสาขานี้ฉลองครบ 9 ปีก็ต้องจองมาที่สาขา Amarin นะ แล้วครั้งหน้าหมอภูมิจะพาไปกินอะไรอีก อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม หมอภูมิพากินนะครับ สวัสดีครับ
เก็บส่งนิดนึงสรุปว่าที่จอดหายากมากแล้วแบบจอดฟรีไหม
ไม่ยากจอดได้4 ชั่วโมง
ก็คือประทับตาที่ตอนที่เราจ่ายเงินเลยเหรอ ตอนเช็คอินจะให้ส่งใบให้เขาเลยนะโอเคจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายกล้องค่ะ